เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบนาฬิกาสี่นาทีทนายเยี่ยมสี่แกนนำราษฎรเพนกวินอานนท์หมอลำแบงค์สมยศที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพลั่นต้องตัดสินใจหลายเรื่องแย้ม สิบเอ็ดนาฬิการู้ผล สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีสงครามขอประชาชนติดตามซักฟอกจะได้เห็นถึงความล้มเหลวของรัฐบาลมองประชาชนเป็นเพียงขอทาน สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีศรีสุวรรณจี้ผู้ว่ากทมเอาผิดม็อบสิบสามกุมภาพันธ์ทางแพ่งและทางอาญาบุกรุกรื้อถอนทำลายทรัพย์สิน สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาไม่เปลี่ยนแปลงรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหกบาทแปดสิบแปดสตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาทีอรมนเผย เอฟ ที เอ อาเซียนฮ่องกงมีผลบังคับใช้เต็มรูปแบบแล้วไทยได้ประโยชน์ทั้งการค้าและการบริการผู้ประกอบการไทยถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup